สวัสดีค่ะ เอาวันนี้มาต่อ EP 4 เนาะหลังจากพบคณะพระธุดงค์อะค่ะ ถอดถอนทุกอย่างออกจากจิต เราคิดว่าร่างเราตัวเราอะไม่มีอะไรแล้ว ตอนนั้นรับขันแล้วเจอวิญญาณตามสิงใช่ไหมคะ โดยที่เราคิดว่ามีเทพมีองค์ แต่ความจริงไม่ใช่หลวงพ่อจรัสวัดวิสิทธิการามวัดไม่รูด อันนั้นคือผ่านเราช่วงเรารักษาไปได้สักพักแล้วแหละ ถามท่านว่ามีเทพจริงไหมคะ ท่านบอกท่านก็พูดคำหนึ่งว่า น่าจะเป็นวิญญาณโยม ท่านก็พูดงี้เนาะหลังจากนั้นเราก็ไม่ให้อะไรเข้า แต่ทีนี้ในช่วงที่รักษานะคะเป็นวันทำบุญวันขึ้นปีใหม่ที่วัดวิสิทธิการามหรือวัดไม่รูดนะคะ วันที่1 มกราคม 2564 นะ วันที่1หลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อจรัสท่านก็บอกว่าเนี่ยมีพระมาท่านเก่งมากเลยรักษาคนเป็นคือท่านพยายามชี้ทาง เพราะว่าคนหลงทางเนาะอย่างเราอะเราก็จะไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยท่านก็เกรงว่าเราจะไม่ได้รักษา ท่านจะบอกตรงๆก็ไม่ได้ คนเวลามันเอาพูดตรงๆ เวลามันไม่รู้เรื่อง เวลามันหลงทาง เวลามันโง่อะไรเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยฟังใครหรอกจะอวดเก่งอะไรเงี้ยภายในเพราะเราจะรู้ดีเนาะเสร็จท่านบอกว่ามีหลวงพ่ออย่างนั้นอย่างนี้ เราก็เลยไปหาท่าน แล้วท่านให้เราถือลูกมะพร้าวลงอักขระ ท่านบอกว่าถ้ามันมีอะไรอยู่ในตัว มือเราอาจจะดิ้น ท่านก็ให้ถือแล้วก็นั่งสมาธิ พุทโธพุทโธอะไรเงี้ยค่ะ นั่งสักพัก เหมือนมีอะไรอะค่ะ มาดิ้นที่มือที่ฝ่ามือปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปะทะกับลูกมะพร้าวลงอักขระ ก็เลยลืมตาแล้วก็เรียกหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ ท่านชื่อหลวงตาเนเนาะแล้วหลังก็เรียกหลวงตาหลวงตาเน พระอัคเน คือท่านน่ะเป็นคุณครูสอนนักเรียนนี่แหละ แต่ว่าแม่ท่านป่วยท่านก็เลยได้มีโอกาสเรียนวิชารักษาแม่ท่านนะคะแต่นี้ท่านมาบวช ปัจจุบันนี้ไม่รักษาใครแล้วนะคะ ท่านไม่รักษาแล้ว เราโชคดีมาก ท่านบอกว่าท่านอธิษฐานจิตก่อนออกบวชว่า ถ้าใครมีเคราะห์กรรมให้พบท่าน ที่วัดวิสิทธิการามเราเป็นลูกศิษย์คนแรกเลยของหลวงตานี่นะคะ ได้รักษาหาย คิดว่าชาตินี้จะไม่หายแล้ว เพราะว่าก็จะบอกตามตรงนะ คนสุรินทร์เราเป็นคนสุรินทร์แล้วมีของเชื้อสายตาม เกาะกิน ลูกหลานที่เป็นผู้หญิงเขาจะเลือกร่างเป็นผู้หญิง อันนี้บอกตรงๆนะ คือปอบนะคะ ปอบผีฟ้าที่ว่าเข้ามารำอะค่ะ ถ้าเขาสิงนานๆนะคะ ร่างก็ไม่ค่อยดีหรอก ร่างจะไม่ค่อยดีตัวแน่นอน เพราะว่ามันผิดหลายพอมาสิงแล้วการกินอาหารกินอะไรมันผิดเพี้ยนกันหลับกันนอนนะคะ กลางคืนไม่ค่อยอยากนอน มันจะผิดเพี้ยน รักษายากมากค่ะ รักษาไม่ง่ายเลย ถอดถอนสิ่งนี้ ถือว่าตัวเองมีบุญเนาะ บุญวาสนาเก่าแน่เลยถึงหาย น่าจะเป็นลูกศิษย์ เอาความคิดนะ เอาความคิดขอเป็นมโนหน่อย <laughs> เพราะถ้าคิดแนวนี้เป็นมโน อาจจะมโนไปเองก็ได้ มันพิสูจน์ไม่ได้ ไม่มีความจริง อาจจะเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเก่าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คิดไปอย่างเงี้ยค่ะ คิดเป็นภาษาบ้าๆบอๆไป ถึงได้มาพบท่านตามมาปกปักรักษา คือเราชอบสายตรงด้วยค่ะ ไม่ก่อนที่จะรับขันน่ะ ไม่เคยคิดเรื่องอื่นเลย แต่ก็โดนจนได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามีการชักนำจากญาติจากอะไรไปดูดวงไปอะไรเงี้ยค่ะ มันเกิดจากรับขันนั่นแหละ รับขันทำให้เขาเข้ามาได้ ตอนแรกเขาอาจจะแค่ตาม พอรับปุ๊บเข้าตัวเลยปุ๊บ โอ้ ลำบากมาก มีแต่วิญญาณทั้งนั้นเลยค่ะ วิญญาณตามสิง รักษายาก อาจจะเล่าเนาะ อาบน้ำมนต์ แล้วหลวงพ่อบอกว่า ตอนเย็นประมาณพลบค่ำ ประมาณ 5 โมงกว่าพลบค่ำ ให้มาอาบน้ำมนต์ ทีนี้อาบน้ำมนต์ทำยังไงล่ะ เราก็ต้องไปให้โยมวัด ตอนนั้นท่านยังโยมวัด ป้าเขายังไม่เสีย ให้ท่านไปเป็นเพื่อน แล้วหลวงพ่อบอกว่า อย่าร้องนะ เราก็งง ไอ้ร้อง ตอนนั้นจิตเราไม่มีอะไรคิดในจิตนะ เพราะว่าเราถอดถอนทางจิตตั้งแต่พบคณะพระธุดงค์เนาะ ปี 63 อันนี้มันเป็นปีกุมภา 63 บวชตั้งกี่วันนะ ตั้งหลายวัน ตั้งแต่ 13 ถึง 27 ตามคณะพระธุดงค์ เราก็ถอดถอนทางจิต โดยการฟังพระธรรม ไม่คิดว่าตัวเองมีเทพมีองค์อะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มี แต่เขายังแฝงที่ร่าง โอ้ย มันมาก จะเล่าให้ฟังเนาะ สุดสุดมาก มันรักษายากค่ะ เพราะว่ามันร้าย มันแรง มันหลายอย่างด้วยค่ะ มันสะสมแบบเหมือนเขาเรียกว่าแต่ก่อนรักษาเยอะแล้วมันไม่หายไปตรงไหนก็เจอแถม เจอฝังไว้ เจอแถม เขาถอดถอนไม่ได้ไงคะ พอมาเจอหลวงตา เมื่อก่อนอาบน้ำมนต์ไงก็ไม่มีเสียงร้อง พอมาเจอหลวงตา หลวงตาบอกว่า อย่าร้องนะ เชื่อไหมคะ ขันแรกหลวงตาบริกรรมคาถา น้ำมนต์ครุเดียว ถังเดียวเล็กๆ ขันแรกอะค่ะ ท่านเทรดหัว เท เท เทรดสักพัก วีดลั่นวัดเลยค่ะ ร้องเสียงน่ากลัวมาก ตัวร่างตัวคนเนี่ยตัวเราเองนี่เราตกใจเลยเฮ้ยอะไรเงี้ยแต่ณวันนั้นก็รู้สึกว่าครั้งนี้เราหายแน่ หายแน่ค่ะหายแน่นอนจริงๆแต่ใช้เวลานาน นานมากคือตั้งแต่ร้องวีดกรีดลั่นวัดเราก็เลย ไม่ใช่เทพหรอกแบบนี้มันเสียงเปรตนรกเสียงผีเสียงอะไรแน่ เหมือนในหนังเลยค่ะแต่หลวงตาน่ะจะห้ามถ่ายภาพเด็ดขาดนะคะห้ามบันทึกภาพถ่ายภาพเด็ดขาด นั่นเลยค่ะ ของจริง หลวงตาของจริงมากพอรักษานานหลายเดือนนะคะอยู่วัดนะคะเดี๋ยวมาเล่าต่อนะอันนี้ช่วงนี้คือ เล่าเป็นแก้วิบากกรรมเคราะห์กรรมที่ลงทางรับขันนะคะคือหลงผิดเชื่อสิ่งอื่นแล้วรับขันขันเป็นขันเอาตรงๆนะของแขกรักษายากนะคะขันของแขกคิดว่าเทพนั่นแหละทั้งจักรวาล รักษาแบบยากมากถ้าไม่เจอพระสายตรงนะคะ เพราะว่าบุญนี้จะเป็นบุญของพี่สาวเราเนาะท่านพี่สาวเราเขาทำบุญกับพระทรงโดยตรงมานานจึงมีโอกาสพบพระที่ช่วยเมตตาถอดถอนได้มันยากนะที่จะหาพระที่ว่า ท่านมีเมตตาสูงมากหลวงตานั่งเฝ้า ถอดถอนนั่งเฝ้าตลอดเลย ถอนแบบลำบาก เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อแล้วกันนะคะเล่าต่อถ้าพูดเรื่องนี้แล้วแบบเจ็บปวด แล้วก็ถ้าหลวงพ่อจรัสมาเมตตาให้ใช้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ก็คืออุโบสถ ถอดถอนไม่ออกหรอกค่ะมารักษายากเดี๋ยวจะมาเล่าขั้นตอนนะที่ท่านรักษาเฝ้าจนหาย <coughs> มีบางคนอะป้าอีกคนหนึ่งอะ ในรุ่นเรารักษาหลายคน ป้านั้นเขาเป็นมา50 ปีส่วนเราประมาณ10แต่หลวงตาบอกเป็นตั้งแต่เริ่มเขาเริ่มตามแต่อายุ21ท่านบอกงี้ เริ่มตั้งแต่อายุ21นะคะมาหาย45 46ค่ะแต่เรารับขันประมาณอายุ35 36ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าพ้นเคราะห์กรรมมาทางนี้เข้มแข็งเนี่ยค่ะเพิ่งมารักษาศีลห้าได้แล้วก็ ป้องกันทุกอย่างเลยเพราะบางครั้งถ้าคนจิตอ่อนและมีทวารที่เปิดอ่ะ มันอาจจะนะมันก็ต้องระวังสิ่งที่มองไม่เห็นบางอย่างก็พยายามไม่ให้อะไรมาแฝงมาสิ่งล่อลวงมันเยอะเราถึงไม่ค่อย อยากไปอยู่ใกล้ สิ่งพวกนี้ <laughs> น่ากลัว เดี๋ยวมาเล่าต่อค่ะใน EP หน้านะอันนี้ EP 4แล้วเนาะต่อไป EP 5แล้วกันสวัสดีค่ะ